ก่อนบ่ายคลายเครียด
เชื้อโรคแพร่กระจายได้ง่าย จึงต้องล้างมืออย่างถูกวิธี สบู่ก้อนใช้กันหลายคน จึงอาจเปียกชื้นและสกปรก ลาร่าเลือกเดตตอล
ผลการทดลองแสดงว่าสบู่เหลวเดตตอลมีประสิทธิภาพมากกว่าในการชำระล้างแบคทีเรีย
ทุกหยดสะอาดพร้อมมอยส์เจอไรเซอร์ให้มือนุ่ม เพื่ออนามัยที่ดีสำหรับครอบครัว สบู่เหลวล้างมือเดตตอลขนาด 250 มิลลิลิตรใช้ได้ถึง 50 ครั้ง
ดิน หญ้า และสุดท้ายข้ามะเขือเทศ เลอะขนาดเนี้ยแม่จะดุไหมนะ
เสื้อเลอะขนาดเนี้ยไม่ได้ใส่อีกแน่เลย
หยุดค่ะ หมดห่วง เพียงใช้ Vanish Intelligent ใหม่ ที่ค้นหาและขจัดคราบอย่างมีประสิทธิภาพ
โห คราบใต้ปกเสื้อยังออกเลย
เพียงผสม Vanish 1ช้อนทุกครั้งที่ซัก Vanish พลังชมพูลืมไปเลยว่าเคยมีคราบ
เสน่ห์เย้ายวนเกินห้ามใจ ใหม่ X กลิ่นช็อกโกแลต
ก้าวผ่านวันนั้นได้แห้งสบายอย่างพลอย ต้องลอรีเอะนุ่มสบายแห้งสนิทที่มี Quick Lock System ซึมซับเร็ว รู้สึกแห้งสนิททันที ล็อกความแห้งให้อยู่กับพลอยได้ตลอดค่ะ ลอรีเอะนุ่มสบายแห้งสนิท
L'Oreal
เมื่อก่อนจะทำกับข้าวที ต้องคอยลุ้นค่ะ ว่าจะเค็มไป หวานไป หรือว่ารสจะกลมกล่อมไหม แต่ตอนนี้ไม่ต้องลุ้นแล้วค่ะ เพราะ
ใหม่คนอร์อร่อยชัวร์ผงปรุงครบรสอาหารอร่อยลงตัวไม่ขาดไม่เกิน
จานไหนก็อร่อยหน่อยชัวร์
คราบหนักแบบนี้ต้อง Attack Active O2 Plus เพราะมี Stain Sensor ช่วยค้นหาคราบพร้อมพลังเอนไซม์และออกซิเจนเข้ากำจัดคราบหนักผ้าจึงใสไร้คราบ ใหม่ Attack Active O2 Plus
ก่อนบ่ายคลายเครียด
สนับสนุนโดยกาวตราช้างเคนจิของแท้ติดแน่นติดนาน ชุดชั้นในดรุณี 30 สี 30 วันต้องชุดชั้นในดรุณี ทีบาสเร่งผมยาวหยุดผมร่วงงอกผมใหม่แห้งเสียแตกปลายหาย มัสมั่นปลาสบะตราสามแม่ครัว ยานัดหมอมีบรรเทาอาการเป็นหวัดคัดจมูกและปวดศีรษะ บรรเทาอาการปวดท้องท้องอืดท้องเฟ้อจุกเสียดยาท่าน้ำแดงยาท่าสีตรากิเลน
โกยให้มันแบบว่าอย่า หางตวัดให้มันสูงนักซี่ฝุ่นมันฟุ้งเนี่ยเข้าใจไหมนางแปบ
เอายกขาหน่อยค่ะยกขาหน่อยยกขาหน่อย มันขวางอะมันขวาง
นี่
ตรงนี้
ก็รู้ว่าฉันนั่งอยู่ก็ไปกวาดที่อื่นก่อนสิ
ก็ตรงนี้มันสกปรกอะค่ะ
เอาก็กวาดมันให้หมดเลย
ก็แบบว่า แหม แปบก็พยายามทำความดีก็เพื่อให้คุ้มกับเงินของคุณนาย
ก็รู้อยู่แล้วไงเธอก็ทำให้มันดีๆสิฉันจะได้ไม่ว่าไม่ด่าไม่บ่น
อ้าวยกขาค่ะยกขาค่ะ
นี่อะไรเนี่ยโอ้ย อะไรกันนักกันหนาเนี่ยนางแปบฮะนี่แกแกล้งฉันหรือไงฮะ
แบบว่าแปบนะเบื่อชีวิตของตัวเองมาก
เบื่ออะไรทำงานแค่นี้บ่นเบื่อฮะ
แบบว่าแปบอยู่กับคุณนายอ่ะคุณนายไม่แต่บ่นแปบ
นี่พอเลยวางไม้กวาดเลยและของว่างอ่ะที่ฉันให้แกเตรียมไว้เตรียมหรือยังลูกชายฉันจะกลับมาวันนี้นะ
เตรียมแล้วค่ะ
เตรียมไปล้างมือแล้วเอาของว่างมาให้ฉันดูสิโอ้ยปากเปียกปากแฉะเอาออกมาดูสิ เดี๋ยวไม่ถูกปากเขาเขาก็ไม่กินอีก อะไรเนี่ยเอาอะไรมาให้ฉันดูฉันบอกให้หยิบของว่างมา
เนี่ยของว่าง
ไม่เห็นมีอะไรเลยในจานเนี่ย
เอ้า ถ้ามีอะไรมันจะว่างเหรอ
นี่แกเล่นตลกกับฉันเหรอเนี่ยฮะ
อ้าว
โอ้ถ้าเกิดมีของมันก็ไม่ว่าง
อ้าวมีของก็ไม่ว่างไง
และตอนนี้แกว่างไหมล่ะ
ไม่ว่าง
ไม่ว่าง ทำอะไรอยู่ไม่ว่าง
หายใจอยู่ โอ้ยไม่มีใครมาแทนมือแทนเท้าได้เลยลูกหลานก็ไม่มีช่วยหายใจต้องหายใจเอง
ช่วงนี้แกไม่มีอะไรทำแล้วใช่ไหม
ค่ะ
ช่วงนี้ว่างอยู่ใช่ไหม
ค่ะ
แกช่วยฉันอยากได้ไหม
ช่วยอะไรคะ
ช่วยไปไกลๆจากบ้านฉันเลยได้ไหม คือแบบฉันจะไล่แกออกแล้วก็ไปอยู่ที่บ้านอื่นเลยนะไป
ไปอยู่ที่บ้านอื่นโอ้คุณนายพูดไม่คิด
ทำไม
บ้านอื่นเขาเพิ่งไล่แปบมาเนี่ย
ก็เพราะแกเล่นมุกอย่างนี้ไง ตลกทั้งวี่ทั้งวันไม่รู้จักบ่าวจักนายแกไม่ใช่เพื่อนเล่นฉันนะเว้ย
ไม่ใช่เพื่อนเล่นแต่ว่ามาเล่นเป็นเพื่อน
จะทำยังไงดีกับแกเนี่ยฮะ
โอ้ดันนาทีจะทำไงดีช่วย
ฉันอายุเท่าไหร่แกอายุเท่าไหร่แล้ว
คิดจะคบกันสำคัญหรืออายุ
ไปเลยไม่ต้องมาต่อปากต่อคำเลยฉันหมายถึงของว่างที่เตรียมให้ลูกชายฉันเข้าใจไหมลูกชายฉันจะกลับมาวันนี้และที่ฉันให้แกไปเตรียมต้อนรับลูกชายฉันอะฮะแกเตรียมอะไรไว้บ้าง
จัดงานต้อนรับเรียบร้อยเลยสบายสบายอีฉันเหนื่อยนะเหนื่อยออกไปทั้งวี่ทั้งวันเลยไปเพื่องานการต้อนรับคุณนฤทธิ์โดยเฉพาะ
ไปหาอะไรมาต้อนรับลูกฉัน
ก็ไปหาลิเกไปหาหนังมา นี่หนังขายยาเขามาเขาไม่เก็บไม่เอาตังค์เขาบอกว่าขอขายยาอย่างเดียวเวลาเปลี่ยนฐานแค่นั้นเอง
โอ้ นี่ไปหาลิเกหาดนตรีหาหนังมาด้วย
มีระวงชาวบ้านมาช่วยด้วย
เหรอ
ค่ะ
โอ้โหใหญ่โตเลย เอามาฉลองกระดูกญาติแกหรือไงฮะ ฉันให้แกออกไปตลาดเนี่ยไปซื้อพวกของขบเคี้ยวอาหารว่างมาให้ลูกฉันแค่นี้จะไปหามาทำไมหนังลิเกเอาไปเก็บเลยไอ้ของว่างแกเนี่ยเอาไปเก็บเลย
ค่ะเดี๋ยวเอาของจริงมา
ไปหยิบมา
แป๊บ
ขา
ไว้แป๊บ ถืออะไรอยู่อะ
ของว่าง
ของว่างอุ้ยไหนลองชิมหน่อยสิ อร่อยอะอร่อยจังเลยอะ
นี่ต้องเล่นอย่างเขานี่เล่นอย่างเขานี่
เฮ้ย กินได้ด้วยเหรอ ว้า ไม่มีรสอะไรแล้วเฮ้ย อะไรกันเนี่ยสองคนเนี่ย เอาไปเก็บเลยไป
อะไรนักหนาเนี่ยฮะคุณพี่โอ้โห
อย่ามาเล่นตลกกับฉันอย่ามาเล่นตลกกับฉันฉันไม่ใช่ญาติแกนะจะบอกให้ฉันเนี่ยเมียหลวงแกนะมันเมียน้อยฮะ อย่ามาทำทะลึ่ง
อะไรนะคะเมียหลวงเมียน้อย
ให้มันรู้บ้างในบ้านเนี้ยใครมันใหญ่ใครมันเล็กให้มันรู้ซะบ้าง
เหรอคะ แล้วใครใหญ่ใครเล็กล่ะคะคุณพี่ฮะแน่จริงวัดกันไหม ท้าพิสูจน์กันไหมคะคุณพี่เอาสิ เอาสิจะได้รู้ว่าใครใหญ่ใครเล็กเอาไหมคะ
ฉันยอมรับเธอน่ะมันใหญ่ แต่ฉันน่ะได้ยาวเว้ย แขนยาวกว่าทำไมมีอะไรจะวัดไหมล่ะ
โอ้ยทะเลาะกันกัดกันทุกวัน ทำไมหมาดำกับหมาขาวไม่ถูกกันวะ ได้แล้วค่ะ
ให้มันเป็นอย่างนี้สิของว่าง
แบบอะไรเนี่ย อะไรเนี่ยรสชาติไม่เป็นสับปะรดเลยอ่ะ
ปัญญาอ่อนหรือเปล่า มันจะเป็นสับปะรดได้ยังไงนี่มันคุกกี้ หลับหูหลับตากินแล้วก็พูดไม่รู้เรื่องเลย
คืออีฉันเปรียบเปยค่ะหมายถึงว่ารสชาติเนี่ยไม่เป็นสับปะรดหมายถึงว่ามันรสชาติห่วยแตกไงคะคุณพี่รสชาตินี่ไม่เอาไหนเลย
ใช่
คุณพี่เนี่ยเหมือนเดิมเลยนะคะเป็นผู้หญิงที่ไม่มีเสน่ห์ปลายจะงอยเลยนะคะ
ปลายจวักเขาเรียกปลายจวัก
<laughs> มันก็สมควรหรอกค่ะ <laughs> ที่คุณท่านเนี่ยเขามีเมียน้อย <laughs> นี่ไอ้ขนมแบบนี้เนี่ยนะ อีฉันบอกเลยนะคะว่า ไอ้ขนมที่เขาขายอยู่หน้าโรงแรม99อ่ะยังอร่อยกว่านี้อีกจะบอกให้
เฮ้ย คุณนายไอ้โรงแรม99มันอยู่ไหนคะน่ะ
ซอยรางน้ำอ่ะ
ซอยรางน้ำ
เข้าไปในซอยนิดนึงอยู่ติดถนนเลย
เลี้ยวซ้าย
อยู่ริมหาไม่ยากเลี้ยวซ้ายนิดเดียวเองเจอเลย
นี่คุณน้องขาแหมรู้จักทุกซอกทุกซอยเลยนะในโรงแรมเนี่ยพูดมาเนี่ยนะเหมือนกับเป็นคนแถวนั้นเลยนะคะ
จะมากไปแล้วนะ หาว่าอีฉันเนี่ยเป็นคนแถวนั้น อย่ามาดูถูกกันนะคะ อีฉันไม่ใช่คนแถวนั้น อีฉันน่ะเป็นคนในนั้น
เป็นคนในนั้นใช่เหรอเข้าไปทำอะไรคะคุณเข้าไปทำอะไร ฮะ
คุณพี่
ทำไม
มันจะมากแล้วนะ คุณพี่หาว่าอีฉันเนี่ยเป็นของฝากจากมวกเหล็กใช่ไหมคะ
ของฝากมวกเหล็กลูกหยีเหรอ
ลูกหยีบ้านคุณพี่สิ
อะไรอ่ะ
มันจะมากไปแล้วนะอย่าถือว่าตัวเองอ่ะเป็นเมียหลวงนะ
ก็ใช่อะสิ
นี่หัดดูเงาหัวตัวเองซะบ้างฮะแก นี่นะฮะมันหมดสภาพแล้วเนี่ยดูแต่งตัวทำผมทำพวกนี้ดูหน้าตานี่ฮะแต่งไปได้ฮะคิ้วเนี่ยฮะแกไปเดินลูดสังกะสีมาหรือไงฮะโอ้ปากนี่ปากนี่คุณพี่คะปากคุณพี่เนี่ยเหมือนกระจับมากๆเลยอ่ะมันได้รูปมากๆเลยนะคะคุณพี่อ้ายตายแล้ววันนี้คุณพี่ทาลิปสติกสีเนี่ยสวยมากๆเลยอ่ะอ้ายใครแต่งหน้าให้คุณพี่คะเนี่ยโอ้ยสวยจังเลยแก้มสีพีชมันเข้ากับคุณพี่มากๆเลยนะ
เฮ้ย อะไรเนี่ยแหมเปลี่ยนสีเร็วเหลือเกินอุ๊ย คุณพี่ประการ
ก่อนบ่ายคลายเครียด
มาทานอาหารเช้ากันเร็วลูก
หนูไม่อยากทานค่ะแม่
แล้วลูกล่ะ
งั้นผมก็สายแล้วครับ
เพราะมื้อเช้าเป็นมื้อสำคัญของวันลองให้อะไรที่พวกเขาชอบสิคะขนอคัพโจ๊กอุดมด้วยวิตามิน B1 และทำจากข้าวหอมมะลิแท้ จึงอร่อยนุ่มลื่นคอ ให้เด็กๆอร่อยได้จนหมดชาม
หมดแล้วครับแม่
ขนอคัพโจ๊กอร่อยหมดชามทุกเช้า
เกลียดหน้ามัน เกลียดหน้ามัน เกลียดหน้ามัน
ใช้ดร.มนตรีเซ
โฟมล้างหน้าดรมนตรีหน้าไม่มันช่วยป้องกันสิวดรมนตรีหน้าไม่มันช่วยป้องกันสิว
ไวตามิลทูโกอินแบล็คขนาดใหม่
คุณประโยชน์ของ 4 ธัญพืช ผนึกสู่ความเข้มในขนาด 180 มิลลิลิตร เพียง 8 บาท ไวตามิลทูโกอินแบล็กยิ่งเขย่า ยิ่งอร่อย
ช่วงเนี้ยของแพงจะซื้ออะไรก็ต้องเลือกให้ดีก่อน
อันนี้สิ ไม่แพงนะแถมเยอะด้วย
แต่ฉันซื้อดาวนี่ขวดนี้ก็พอ
ขวดแค่เนี้ยอย่างเงี้ยจะใช้ได้นานเหรอ
ก็เกินเดือนนะ
จริงเหรอ
ดาวนี่ใช้ได้ถึง 20 ครั้งแล้วของเธอล่ะ
ไม่ได้บอกไว้นะ
ของดีอ่ะไม่ได้ดูกันที่ขนาดนะ
เพราะน้ำยาปรับผ้านุ่มดาวนี่ สูตรเข้มข้นพิเศษ ใช้ครั้งละครึ่งฝา เสื้อผ้าก็หอมสดชื่น จึงใช้ได้ถึง 20 ครั้งใน 1 ขวด
รู้ขนาดนี้แล้วจะซื้อยี่ห้อไหนละจ๊ะ
ทันทีที่หยุดแปรงฟัน แบคทีเรียจะเริ่มก่อตัว และเพิ่มมากขึ้นระหว่างวัน จนอาจเกิดปัญหาช่องปากอื่นๆคุณจึงหยุดแปรงไม่ได้ หรือใช้ Colgate Total ใหม่ที่มีสูตร Time Active ช่วยลดการสะสมของแบคทีเรีย ยาวนาน 12 ชั่วโมง ให้การปกป้องยาวนาน Colgate Total ใหม่พิสูจน์แล้วว่าลดการสะสมของแบคทีเรีย ยาวนาน 12 ชั่วโมง
คอลเกตยาสีฟันอันดับหนึ่งที่ทันตแพทย์ส่วนใหญ่แนะนำ
ก่อนบ่ายคลายเครียด
สนับสนุนโดยชาตรามือชาดีๆสำหรับคุณเข้มข้นหอมอร่อยถูกใจผู้ดื่ม เพิ่มคุณประโยชน์ให้กาแฟถ้วยโปรดของคุณด้วยกาแฟพลอยใสจากพลอยใสเฮลท์แคร์นึกถึงหมูหยองหมูแผ่นหมูแผ่นม้วนต้องชัยนรงค์ยาแก้ไอตราอาปาเช่สัญลักษณ์รูปคนป่าอาปาเช่ยาตรีนิสิงเหหมอมีช่วยให้มดลูกเข้าที่ขับลมบำรุงธาตุทำใจพาราชนิดเม็ดลดไข้บรรเทาปวดมีพาราเซตามอล500 มิลลิกรัมเต็มเม็ดอ่านคำเตือนฉลากก่อนใช้ยา
คุณท่านมาแล้ว ภรรยาทำความเคารพ คำนับหนึ่ง คำนับสอง คำนับสาม เจ้าภาพขอบคุณ
เย้ ไม่ใช่คนตาย นี่เธอทะเลาะกันหรือเปล่าเนี่ย
อ๋อเปล่าค่ะกำลังจะบอก กับคุณพี่เขาว่าแต่งหน้าสวยค่ะวันนี้
ก็ดีสามัคคีกันความสุขขีมันก็จะได้เกิดกับครอบครัวเรานะเราอย่าทะเลาะเบาะแว้งอย่าขัดแย้งเหยียดหยันจงรู้จักรักกัน อย่าพูนพันสะเพา เจ้าตัวใหญ่สายสวาดอย่าเกี้ยวกราดน้องๆจงปกครองดูแล ให้เหมือนกับแม่เลี้ยงเจ้า ด้วยอานิสงส์อันประเสริฐลูกไก่ไปเกิดนะเป็นดาว มีความสุขที่เขาสองคนนี่เรียกว่าเข้าใจกันได้ฉันก็คนกลางฉันก็มีความสุข
แหมพูดถึง
พี่คะไม่ต้องห่วงค่ะอีฉันกับคุณพี่ยังไม่เคยทะเลาะกันเลยเรารักใคร่กลมเกลียวกันค่ะ
ดีมากก็หวังอย่างนั้นแหละอ้าว แล้วนี่ปากกาทำขนมไว้ทำไมเนี่ย
อ๋อเป็นของว่างขนมขบเคี้ยวก็นฤทธิ์ลูกเราสิคะจะกลับจากต่างประเทศวันนี้แหละค่ะ
อะไรนี่นฤทธิ์เรียนจบแล้วเหรอจะกลับมาแล้ว
คือว่า อีฉันว่านลิศเนี่ยคงจะแบบคงเรียนไม่จบอะค่ะคงจะเกเรเลยกลับก่อนกำหนดใช่ไหมคะคุณพี่
แหมเธออย่าคิดอย่างนั้นเลยนะลิศเขาเป็นคนขยันนะไม่เป็นอย่างที่เธอคิดหรอกกลับมาก็ดีแล้วเราก็จะได้ให้ดูแลกิจการกันเลย
ใช่ค่ะ
ก็ยินดีด้วยนะคะ
ก็ต้องยินดีสิ
รู้สึกคุณนฤทธิ์เนี่ยจะทำอะไรก็ทำก่อนกำหนดนะคะเรียนจบก็เรียนจบก่อนกำหนดขนาดคลอดยังคลอดก่อนกำหนดเลยนะคะ
เด็กเขาเก่งเนี่ย4 เดือนก็คลอดแล้ว
ใช่
ออกมาเนี่ย2 ขวบเนี่ยหุงข้าวกินเองแล้วลูกฉันน่ะ
ก็เหมือนพ่อละค่ะคุณพ่อเขาไปทำงานยังกลับบ้านก่อนกำหนด
ยังไงลูกเราก็เป็น เขาเรียกว่าเป็นคนฉลาดเหมือนคุณนะคะคุณประการนฤทธิ์เขาเก่งไม่เหมือนกับลูกคนบางคน
เป็นพ่อเป็นแม่ก็ดีใจด้วย
นี่ก็น่าจะได้เวลากลับแล้วนะบอกว่าจะถึงบ้านประมาณเวลาเนี้ย
มาแล้วค่ะ กลับมาแล้วค่ะ
ตายแล้ว นี่ จงกลลูกชายเธอ ดูสิเนี่ยนี่แกไปกินเหล้ากันมาจากที่ไหนเนี่ย
ผมกินที่ปาก
แกติดเหล้ากันใช่ไหมเนี่ย
ใครติดเหล้า
ก็แกนั่นแหละ
ไม่ได้ติด แต่มันเลิกไม่ได้ แม่ใหญ่คิดดูดิผมเนี่ยลงทุนกินเหล้าตั้งแต่อายุ10 ขวบ ตอนนี้ผมอายุ48แล้ว ผมไม่ติด
ไม่ติดทำไมยังเมาอยู่อะ
มันเลิกไม่ได้
นี่ดูสภาพสิเนี่ย รู้ว่าเหล้าไม่ดีแล้วไปกินทำไม
แม่ใหญ่ไม่ได้กินเหล้าแม่ใหญ่ถึงไม่รู้ เหล้าเนี่ยมันมีดี
มันจะดีตรงไหนล่ะ
ดีกีไงแม่
ตายแล้วเมาแล้วก็มาอ้วกใส่เสื้อฉัน นี่อะไรของแกเนี่ยฮะ
แม่อย่าผลักเนี่ย
ผลักแล้วทำไม
มันเส
นี่นางจันเพน หัดดูลูกของเธอบ้างนะดูสภาพมันซิมันเป็นยังไงดูมันบ้าง
ค่ะเห็นแล้วค่ะ
กูตายแล้วนี่ฉันไม่ให้เธอเนี่ยชะโงกดูลูกอย่างนี้ ให้เข้าไปสั่งไปสอนมันด้วยนะว่ามันเป็นยังไงไปติไปเตือนมันบ้าง
ขอโทษนะคะคุณพี่
โอ้โห
พี่กว้างขวางทำไมไม่เดินแล้วน่ะ
ทั้งแม่ทั้งลูก
ยังไงก็ดิฉันต้องขอทานด้วยนะคะ
ขอโทษ แม่ ขอโทษทำไมอ่ะ ไม่ใช่แม่ฉันน่ะแต่มันเป็นเมียใหญ่เท่านั้นเอง
นี่ไอ้จองกอน
ทำไมอ่ะ
ทางนี้
นี่
ทำไม
แกออกไปเลยนะให้พ้นหน้าพ้นตาฉันออกไปเดี๋ยวนี้
แกเป็นใคร
อ้าว มันจำกระทั่งพ่อมันไม่ได้
เป็นใคร
ก็พ่อแกไง
พ่อฉัน เป็นอะไรกับแม่ฉันน่ะ
เป็นผัวแม่แก
ทำไมแม่ทำตัวอย่างนี้
พ่อไงลูก สั่งไหมสั่งไหมลูก
นี่พ่อนะ
พ่อไง
ขอโทษครับแม่ผมจำพ่อไม่ได้จริงพ่อจ๋า มีอะไรจ๊ะ มีอะไรให้ลูกชายที่ชื่อว่าจงกลคนนี้ช่วย
ฉันเสียใจที่มีลูกแบบนี้แกไปไหนก็ไปเลย
พ่อไล่ใคร
ก็ไล่แกไง
ไล่ฉัน
เออ
ให้ฉันไปไหนก็ไป
ไปไหนก็ไป
ให้ฉันก็อยู่กับพ่อ
ดีมาก
พ่อจำไว้
ทำไมต้องจำ
คำก็ด่าสองคำก็ด่าสามคำก็ว่า
ก็ลูกแบบเนี้ย
ชีวิตพ่อเนี่ยถ้าขาดฉันเมื่อไหร่แล้วก็
มีความสุข
พ่อเจริญ
ดีมาก ไปเลยไปไหนก็ไป
จำไว้นะ
เอา
ผมกินเหล้าแล้วเป็นไร
กินเหล้าแล้วก็ประพฤติตัวแบบเนี้ย
แล้วผมทำอย่างนี้เป็นไรล่ะก็ผมเป็นลูกพ่อ
เอ้าลูกพ่อไม่เมาก็ได้นี่ทำไมต้องเมา
ผมก็เมาเป็นพ่อตอนหนุ่มๆไง
เฮ้ยฉันเลิกแล้ว
มีอะไรมานะ
มีอะไร
จะไปขึ้นเสียงกับพ่อได้ยังไงทำไมไม่สอนลูกซะบ้างอ่ะนี่คุณพ่อยิ่งเป็นโรคหัวใจอยู่นะ
นี่จะได้ตายไง
อุ้ยตายแล้ว
แทงพ่อ
เช็คหัวใจเช็คหัวใจ
ว่าก่อนตายเนี่ยช่วยเซ็นมรดกทรัพย์สมบัติให้กับลูกชายคนนี้ก่อน
นี่หยุดพูดเดี๋ยวนี้นะจงก้นและนางจันเพนพาลูกของแกไปหลับไปนอนเลยไปถ้ามันเมาอย่างงี้มันพูดเลอะเทอะแล้วไป ไปสิ
ไปเถอะลูกไป
เดี๋ยวอย่าดมมาเร็วอย่าดมมาเร็ว
อ๋อนี่ค่ะ
ฮะ นี่อะไรเนี่ย
ฮะ
ฉันบอกให้ไปเอายาดมมา
ยาดมมันล่วงไปในนี้ออกไม่ได้นะ
โอ้โหเวรแท้ๆยาหอมก็ได้ไปชงมาเร็วๆเข้า
โอ้ย
คุณประการปิดคุณประการนฤทธิ์
คุณพ่ออะไรพ่อคุณพ่อเป็นอะไรอ่ะโอ้ไม่น่าเลยคุณพ่อ ทำไมคุณพ่อไม่รอผม ผมคิดถึงพ่อ
เจ้านายทำไมเป็นอย่างนี้ล่ะครับตอนผมไปยังดีอยู่เลยทำไม ปิด โอ้
เสียงอะไรครับตายแล้วน็อกไปแล้วเสียงปี๊ดยาวนี้ตายแน่ๆเลย
เฮ้ยยังไม่ตายจะตายเพราะแกสองคนนี่แหละ โอ้โห
ไม่ได้เป็นไรหรอครับ
ให้ฟุ้งไปหมด